การแพ็คนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับแพ็คห่ออย่างดีนะครับมีขุยมะพร้าวป้องกันนะครับป้องกันถ้าเกิดว่ามีน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมพวกนี้มันจะซับน้ำเอาไว้ป้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือมั่นใจได้ชัวร์ๆครับผมคราวนี้มาดูนะครับการขนส่งนะครับเราจะหนุนด้วย แผงไข่นะครับหนุนเพื่อป้องกันการกระแทกนะครับผมและก็ก็จะมีถุงพลาสติกอีกทีหนึ่งแล้วก็ปูพื้นเผื่อกันเหนียวอีกชั้นหนึ่งเกี่ยวเหตุอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีน้ำออกมาครับป้องกันไม่ให้กล่องเกิดความเสียหายนะครับผมคือเราป้องกันอย่างเต็มที่ครับ บริการแฟลชมาส่งหอยเชอรี่ถูกตีกลับนะครับ หอยเชอรี่ที่ส่งไปทั้งหมดสิบกิโลนะครับผมคราวนี้ลูกค้าไม่รับกลัวมันตายแล้วก็ตีกลับมานะครับมาดูกัน นะครับว่ามันจะเหลือรอดขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน เรียวๆเลยนะครับผม <coughs> ก็ ทำคลิปให้ดูนะครับว่าหอยเชอรี่ของต้นกล้าฟาร์มนะครับผมถ้าคนส่งไปแล้วนะครับผม แล้วไปถึงลูกค้าแล้วลูกค้าตีกลับนะครับไม่ว่ากรณีใดๆนะครับผมอันนี้เขาบอกเขากลัวมันตายนะครับนี่ขนาดก็คือเราคุยกันแล้วก็เห็นขั้นตอนการผลิตทุกอย่างนะครับการน็อกการอะไรให้เรียบร้อยเลย นะครับผม เขาก็ยังไม่รับแล้วก็มาอ้างนะครับผมมาดูกันนะครับ น้ำไม่ย้อย บ่เปียกบ่ยังเนาะโอเคเนาะ อ่าโอเคพอดีทายนะเพราะลูกค้าเขาเจ้าให้เขาเจ้าเบิ่ง โอเคครับผมดูสภาพนะครับ เดี๋ยวเปิดให้แน่ กำลังเฮ็ดให้ลูกค้าเบิ่งนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยนะครับว่าขั้นตอนนะครับว่า คือเนี่ยถูกตีกลับใช่ไหมครับอันนี้ถูกตีกลับนะครับเนาะ อ่านี่คือเจ้าหน้าที่ของแฟลชนะครับผมบริการดีมากนะครับใครจะส่งของขายของนะครับผมขายของออนไลน์ต้องแฟลชนะครับผมเพราะว่าถูกมากถูกจนน่าตกใจนะครับผม รวดเร็ว นะครับผมรวดเร็ว นะครับไม่ได้แพ้อย่างอื่นเพราะการขนส่งมันแข่งขันกันอยู่แล้ว เดี๋ยวขอเวลาน้องเขาแป๊บหนึ่งนะครับดู นี่ครับ นี่ครับสภาพ นี่ครับ ยังอยู่เรียบร้อยดีนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่แตกนะครับไม่บุบสลายนะครับแค่มันยุบเฉยๆนะครับผมนี่ครับไม่มีน้ำย้อยไม่มีอะไรออกมา <coughs> นี่ครับนี่คือการ packing การส่งของของต้นกล้าฟาร์มนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับสั่งหอยเชอรี่นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม นี่ครับผมเรียบร้อย นี่ ครับดีหมดนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ส่งไปแล้วก็ถูกตีกลับหอยยังอยู่ในสภาพดีนะครับ คราวนี้ตอนนี้ก็รอออเดอร์ใหม่นะครับรอออเดอร์ใหม่ นะครับผมผมก็จะเก็บไว้อย่างเงี้ยครับผมเก็บไว้อย่างเงี้ยอยู่ได้นานนะครับนะครับอยู่ได้นาน นะครับห้าเดือนหกเดือนอยู่ได้สบายสบาย นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับสนใจถ้าเกิดว่าอยากได้สั่งหอยเชอรี่นะครับผม ผมก็มีเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือเป็นหอยที่นอกแล้วเพราะนั้นก็คือไม่ได้มาซีเรียสเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องของว่าต้องรีบนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปนะครับเพื่อนๆได้ไปแล้วปรากฏว่ายังไม่มีแหล่งน้ำนะครับยังไม่มีแหล่งน้ำเนี่ยยังยังไม่สะดวกใช่ไหมพอยังไม่สะดวกปุ๊บก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับผมพอเวลาที่เราเตรียมแหล่งน้ำเตรียมอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นบ่อ นะครับผมเราค่อยแกะพวกนี้นะครับแกะออกแล้วก็เอาลงบ่อเลี้ยงได้
บักหอยมันคายเหรอ
อะไรลูกไม่
บักหอย
อืมข้าเจ้าไอ้นั่นข้าเจ้าตีกลับไหมลูกส่งไปแล้วข้าเจ้าไม่เอา แล้วก็เลยตีกลับนะครับอันนี้หอยสิบกิโล นะครับ
ราคาหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
โอ้ยไม่ใช่ <laughs> อย่ามั่วลูก นะครับนี่นะครับเพื่อนๆครับก็คือหอยเชอรี่ของต้นกล้าฟาร์มจะน็อกให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือความปลอดภัยค่อนข้างที่จะสูงเนี่ยผมแพ็คผม ทำให้มันเต็มที่นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับไม่แตกนะครับไม่แตกไม่ไม่ตายกลางทางนะครับพวกนี้นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ